วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่อ้อยโรงงาน หมู่หนึ่ง ตำบลหลุบคา อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ พื้นที่เกษตรส่วนมากชาวบ้านจะปลูกอ้อยโรงงาน เกษตรกรรายเล็ก มีพื้นที่แปลงเล็ก ๆ ต่างคนต่างทำ เกษตรกรในพื้นที่ได้ประสบปัญหาเรื่องขาดแคลนแรงงานตัดอ้อยและอ้อยไฟไหม้ในพื้นที่จำนวนมาก
แรงงานบ่มีกันก็เลยเกิดการแย่งกันเกิดปัญหากันในการที่เขาบ่รวมกลุ่มนะครับบางครั้งยังเกิดการเผาอ้อยกันต้องการอยากจะตัดอ้อยได้หลายแย่งแรงงานกันแข่งค่าแรงกันซึ่งไอ้ต้นทุนนะในการที่จะทำไร่อ้อยนะเพิ่มขึ้นไปตามด้วยนะครับ
แรงงานบ่จูดบ่ตัดให้นะครับเล่นโตค่าแรงกับมัดละสองบาทก็ยังบ่ไปแต่ตัดสดบ่ไปเลยถ้าจูดเออไปตั้งแต่ก้อนแจ้งเลยมันไปบ่ไหวแล้วแล้วก็ทางรัฐบาลก็มีนโยบายคือบ่ให้เผาบ่ให้จูดแล้วนะครับมันก็ไปกระทบกับสิ่งแวดล้อมก็คือพวกมลพิษเนาะนะครับ
ครับ ผมแหละผู้หนึ่งแล่นมอดยามยามคืนสามเจ้าสี่เจ้าแล่นมอดกันว่าซั่น
แรงงานที่มีจำกัดกับช่วงเวลาหีบก็มีจำกัดในการจัดการในการตัดก็เลยเกิดปัญหาเรื่องเอาประทันบ้างตอนนี้ยังว่าเป็นกลุ่มเนี่ยครับแก้ปัญหาโดยการขายให้รายใหญ่ที่เขามีความพร้อมกว่านะครับเมื่อของเราเป็นชาวไร่ขนาดเล็กเนี่ยปัญหาบางครั้งก็มีมีฝนเข้ามาบ้างอ้อยไฟไหม้เข้ามาบ้างจังซี่ครับพวกผมในเกษตรกรที่เป็นรายย่อยรายน้อยเนี่ยจะเสียโอกาสอย่างเช่นราคาที่เพิ่นกดสิ่งที่เราควรจะได้ตามความหวานตามน้ำหนักหรือเงินเพิ่มเงินตามที่ภาครัฐหน่วยโรงงานเพิ่นสนับสนุน
สมัยแต่กี้เนาะค่ะ เราเฮ็ดอ้อยเนี่ยรู้สึกว่ามันลำบากหลายค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างเฮ็ด เราบ่ได้รวมกลุ่มกันบ่ได้ปรึกษากันต่างคนต่างเฮ็ดเลยว่า อ่า ปลูกอ้อยก็แยกกันเฮ็ด รถไถก็บ่มี สมัยแต่กี้เนี่ยปลูกอ้อยนั่นแล่นหารถสามมื้อก็บ่ได้ สั่วสิได้รถไถมาปลูกอ้อยเราแห้งแล้ว
แต่กี้ก่อนสิปลูกอ้อยก็ซักร่องครับ เอารถไถมาจ้างเพิ่นมาซักร่อง สั่วเพิ่นสิมาเฮ็ดให้ได้ก็จักว่าฟ้าว่าฝนลงมา มันดินเป็นดินเหนียว รถก็ไถยาก มาซักร่องก็เป๋ไปทั่วทีปทั่วแดน สั่วสิอ้อยสิเกิดได้ ห่าลางหม้องก็บ่เกิด ลำบากครับ
ครับ คือผู้ใดก็ต่างก็ต่างทำเฮ็ดอ้อยแต่ก่อนมันเป็นร่องที่นะครับ การจัดการวัชพืชหยังก็เฮ็ดยาก ส่วนส่วนมากก็คิดว่าแต่แต่สิได้ได้อ้อยหลายอ้อยหนาเอาเอาที่ไว้ก่อนครับมันก็ได้นิดนิดน้อยมันบ่คุ้ม
ก่อนที่เราสิมารวมกลุ่มกันเราก็เล็งเห็นความลำบากของการเฮ็ดอ้อย ก็เลยเกิดการรวมกลุ่มกัน มาหารถไถรวมกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันว่า มาปรึกษากันว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิบ่ได้ไปท่ารถไถ สิบ่ได้ไปท่าพันธุ์อ้อยบ่ได้ท่าฟ้าท่าฝนเราสิเฮ็ดจั่งใด
เมื่อปีการผลิต ห้าแปดทับห้าเก้า จึงได้เริ่มรวมกลุ่มกันขึ้นเป็นกลุ่มเล็กๆ เพื่อใช้แรงงานตัดอ้อยร่วมกัน รวมถึงการนำส่งอ้อยเข้าโรงงานร่วมกัน จากนั้นเกษตรกรท่านอื่นๆ ก็ได้เห็นการรวมกลุ่มกันตัดอ้อยได้ผลที่ดี ในการบริหารจัดการอ้อยเข้าหีบ ก็เริ่มมีสมาชิกเพิ่มขึ้นในปีต่อมา
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยกลุ่มเราได้เจริญเติบโตขึ้นมาสมาชิก ห้าสิบหกสิบ รายนะครับ ภาครัฐโดยสำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อหน่วยงานขององค์การบริหารส่วนตำบลหลุบคาหรือแม้กระทั่งโรงงานน้ำตาลมิตรผลภูเวียงนะครับได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในการให้ความรู้นะครับเพิ่มผลผลิตเพิ่มคุณภาพดินอย่างไรนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนำไปศึกษาดูงานที่จังหวัดอื่นๆที่เพิ่นทำแล้วประสบผลสำเร็จว่าขั้นตอนเพิ่นเฮ็ดจังไดค่อยได้อ้อยจังค่อยได้หลายต่อเกิดความยั่งยืนในการทำไร่อ้อยนะครับ
การรวมกลุ่มของแปลงใหญ่อ้อยนะคะ ก็เป็นการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ที่มีการผลิตและการตลาดร่วมกันนะคะ พร้อมทั้งมีจุดศูนย์กลางในการเรียนรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะ ของตำบลหลุบคาเอง มีการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมนะคะ ทั้งในเรื่องของประธานคณะกรรมการกลุ่ม และสมาชิกที่เข้มแข็ง ประกอบกับมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานบูรณาการของหน่วยงานทุกภาคส่วนนะคะ เพื่อให้กลุ่มนะคะมีการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็ได้มีการดำเนินการกิจกรรมของกลุ่ม โดยการอบรมถ่ายทอดความรู้นะคะ ด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมการผลิตอ้อย ทั้งในเรื่องของการผลิตปุ๋ยใช้เอง การผสมปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การผลิตสารชีวพันธุ์ใช้เอง ลดการใช้สารเคมีนะคะ การพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐาน รวมถึงการพัฒนาสมาชิกนะคะ เกษตรกรนะคะ ให้เป็น smart farmer เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนา ห้า ด้านนะคะ ก็คือการลดต้นทุน การเพิ่มผลผลิต การพัฒนาคุณภาพให้ได้มาตรฐาน การตลาด และการบริหารจัดการค่ะ
ครับก็ในส่วน ทาง โรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียงของมิตรผลนะครับเพิ่นก็เข้ามาส่งเสริมให้กับกลุ่มแปลงใหญ่นะครับผมก็ได้ไปอบรมกับทางโรงงานไปดูเบื้องแปลงสาธิตนะครับของโมเดิร์นฟาร์มที่เพิ่นปลูกร่องหางโอ้ไปเบื้องแล้วดีดีครับดีจนว่ากลับขึ้นมาบ้านได้มาจัดการของเจ้าของนะครับได้มาคุยกับสมาชิกให้สมาชิกในกลุ่มฟังพร้อมผลตอบแทนอ้อยเฮาเนี่ยที่มันได้เพิ่มขึ้นเนี่ยร่องห้างนี่ต่างคนต่างบ่อยากได้ว่าพื้นที่เจ้าของหน่อยมันสิได้อ้อยหน่อยบัดมาปฏิบัติมาเฮ็ดแล้วมันได้หลายเกินคุ้มแล้วโรงงานเพิ่นก็ส่งเสริมเครื่องไม้เครื่องมือที่เขามาจัดการแปลงให้ดูดีขึ้นนะครับแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นลดต้นทุนเคยจ้างแรงงานหลายๆกับใส่แค่คนเดียวนะครับไปจัดการแปลงได้เป็นสิบไร่ขึ้นนะพวกผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยกับชาวไร่ที่พวกผมได้เฮ็ดกันมาครับ
ซุมื้อนี้เรา เราบ่ต้องรอฟ้ารอฝน พื้นที่เราก็ได้ขนาด รถไถก็มีแล้ว ปลูกร่องห่าง อ้อยก็งาม พออ้อยงามน้ำก็มี พอน้ำมีรถตัดก็มี คนงานเราก็บ่ต้องไปหาเลยซุมื้อนี้
ข้อดีของอ้อยแปลงใหญ่เนาะครับ คือแต่ก่อนเราเฮ็ดอ้อยร่องร่องที่ มันก็ผลผลิตก็บ่ได้บ่ได้ตามที่เราตั้งใจไว้ บัดนี้พอเรามารวมกลุ่มกันเราก็มารวมกลุ่มแล้วก็เรามาคุยกันเฮ็ดจั่งใด เราสิได้ผลผลิตขึ้นมา เห็นแต่เพิ่นได้เพิ่นเฮ็ดก่อนแล้วเห็นเพิ่นได้เดี๋ยวบัดนี้เราเลยมาพากันเฮ็ดคุยกันลองเบิ่ง เฮ็ดลองหาลองเบิ่งลองรับรถตัด มันลองเบิ่งมันก็ได้คุ้มครับ มันก็ได้น้ำหนักมันก็เพิ่ม ผลผลิตมันก็เพิ่ม ปัจจุบันนี่คือเครื่องไม้เครื่องมือก็มาหลายบ่ครับทางโรงงานเพิ่นก็ช่วยเหลือแล้วก็เพิ่นก็เพิ่นก็แนะนำมาแนะนำเราว่าแบบนี้นั่นเราก็เฮ็ดลองเบิ่งมันก็ได้ดีได้ผลครับซุมื้อนี้ครับสารเคมีเนี่ยเราก็ลดมาอีกเราก็ลดต้นทุนของสารเคมีเราอีกคนก็ปลอดภัยนำอีก
เดี๋ยวนี้สนใจเบิดทุกคนครับ แต่ผมนี่มีฮอดหกบ่อเจ็ดบ่อครับน้ำบาดาลเดี๋ยวนี้สมาชิกบ่ได้จมว่าท่าฟ้าท่าฝนแล้วครับนั่นนะถึงเวลาคือลงมือทำกันเลย ผลผลิตก็ดี ปัจจุบันกลุ่มปลูกอ้อยแปลงใหญ่หลุบคา ปลูกอ้อยแบบ มิตรผลโมเดิร์นฟาร์มนะครับกันทุกคนแล้วนะครับ ได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ มีอาชีพการงานแบบยั่งยืนนะครับ
ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติในการอนุมัติงบประมาณ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดนะคะ ให้กลุ่มแปลงใหญ่นะคะ สามารถเสนอของงบประมาณนะคะ ในการสนับสนุนจัดซื้อเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะคะ เพื่อให้มีเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะ ในการ ดำเนินกิจกรรมของกลุ่มนะคะ เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะคะ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ
เดี๋ยวจังรถไถเนี่ยไถในกลุ่มเราเนี่ยเราก็เราก็ไถในราคา ให้สมาชิกเขาอยู่ได้ได้มาค่าไถค่าหยังมาก็มาแบ่งที่ปันผลคืนให้เพิ่นส่วนหนึ่งเพิ่นก็ว่าจุดนี้มันก็ดีครับเศษนั้นเนาะส่วนหนึ่งเขาก็มาไว้ถ้าดูแลรถ ของเราอุปกรณ์ของเราครับพี่น้องเพิ่นก็ยอมรับในกลุ่มเพิ่นก็ยอมรับดีอยู่
บัดนี้เราก็มาเรียงคิวกันว่า แปลงนี้ละเจ้านี้ละมันสะดวก คือเพิ่นพร้อมแปลงที่สิลงได้รถไถสิลงได้ ถ้าแปลงใดลงบ่ได้เราก็ถัดไปเรื่อยๆ มันมันสิบ่ได้ยุ่งยากกับการหารถไถค่ะ
อยู่ในกลุ่มของเขาก็แบ่งโซนกันตัดของแม่บนเราก็ตัดของเราไปเราก็เราก็เลี้ยงคิ้วให้ในโซนของผมผมก็เลี้ยงคิ้วกันตัดกลุ่มแรงงานเดี๋ยวนี้ใส่อยู่บ่ถึงสิบคนคือไปเก็บแปลงสี่ไร่ห้าไร่ก็คือบ่ปล่อยแรงงานถิ่มแรงงานที่อยู่ในบ้านเจ้าของเท่านั้นตัดเขาเคนมันจะมีรถอีแตนจังอยู่ในโซนลูกค้ากรรมการเพิ่นก็ตัดเขาเคนของเพิ่นไปเป็นอ้อยสดทั้งเบิดอ้อยไฟใหม่บ่มีครับ
แต่ละคนเนี่ยจะมีบัญชีควบคุมของแปลงของของแต่ละคนนะครับที่จะเห็นภาพว่าการทำบัญชีฟาร์มบัญชีครัวเรือนเนี่ยครับจะเป็นตัวชี้วัดว่าให้เห็นว่ารายจ่ายตัวไหนที่มันควรจะลดรายรับเขากับรายจ่าย balance กันได้อย่างไรการทำบัญชีก็เป็นตัวชี้วัดของกลุ่มเหมือนกันครับว่าที่จะประสบผลสำเร็จในการทำเกษตรกร ชาวไร่อ้อยให้มันยั่งยืนครับ
ผลจากการรวมกลุ่มอ้อยแปลงใหญ่ส่งผลให้ปริมาณอ้อยไฟไหม้ลดลงทุกปี และมีพื้นที่ใช้รถตัดอ้อยเพิ่มขึ้น ทำให้ได้อ้อยสดสะอาดและมีค่าความหวานที่ดี เฉลี่ย สิบสามจุดเก้าสาม ซี ซี เอส ชาวไร่ในกลุ่มก็มีรายได้จากการขายอ้อยให้โรงงานเพิ่มขึ้น เฉลี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อตัน รายได้ที่เกิดขึ้นในกลุ่มตั้งแต่การเตรียมดิน การบำรุงรักษาจนถึงการเก็บเกี่ยว ปี หกสามทับหกสี่ มีรายได้หมุนเวียนในกลุ่มมากถึง สี่สิบห้า ล้านบาทต่อปีเลยนะคะ ถือเป็นความสำเร็จของกลุ่มอ้อยแปลงใหญ่ที่เกิดจากความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และสมาชิกในกลุ่ม
แปลงใหญ่อ้อยโรงงานหมู่ที่หนึ่งตำบลหลุบคาอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นตัวแทนของอำเภอแก้งคร้อนะคะในการ เข้าประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งมีขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ผลการประกวดก็คือได้รางวัลชนะเลิศนะคะ แปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัดนะคะ เพื่อที่จะเข้าประกวดในระดับเขตต่อไปนะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ ก็เนื่องจากการมีการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยมนะคะ มีความเข้มแข็งนะคะในการบริหารจัดการกลุ่มนะคะ สามารถเป็นต้นแบบให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ในระดับตำบล ระดับอำเภอ ระดับจังหวัดนะคะ ให้มีการดำเนินการบริหารจัดการแปลงใหญ่ที่ดีเยี่ยมนะคะ โดยการบริหารจัดการทั้งด้านคนพื้นที่สินค้าเพื่อเป็นต้นแบบที่สามารถเป็นแบบอย่างให้การบริหารจัดการของกลุ่มนะคะ ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ